ใจต้องการอะไรล่ะ อะไรที่เป็นพิษกับใจอะไรที่เป็นโทษกับใจอะไรที่เป็นคุณกับใจนี่นะใจมันก็มีคุณมีโทษคือกันมีอาหารของมัน กายก็มีอาหารของมัน ได้พักผ่อนเท่าไหร่กินอาหารเท่าไหร่อยู่อย่างไรดีร่างกายก็ต้องรู้ กินน้ำเท่าไหร่กินข้าวเท่าไหร่กินแร่ธาตุต่างๆเท่าไหร่จะพอดีพอดีกับร่างกายนี่ฮะมันก็มีพอดีของมันอยู่นะ พออยู่ได้ จิตก็เป็นอาหารมีอาหารของจิตคือเหมือนกันแล้วแหละอาหารของจิตมันคืออะไรก็ต้องรู้อีกแล้วถ้าไม่รู้ก็เป็นก็ตายเท่านั้นแหละไม่รู้อะไรกูก็สวาปามก็หมดอาหารของจิตก็มันพาคิดอะไรกูก็คิดแล้วบัดนี้นะแล้วอาหารของจิตมันพาพอใจอะไรกูก็พอใจ เนี่ยมันพาคิดอะไรกูก็คิดไม่รู้ว่าไม่ผิดหรือว่าคิดนั่นคืออาหารของใจ ชอบใจไม่ชอบใจคืออาหารของใจ คิดคืออาหารของใจ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแหละคืออาหารของใจเวทนาสัญญาสังขารอาหารของใจ เมื่อมีเวทนาอยู่ใจก็ได้รับอาหารอยู่มีสัญญาอยู่ใจก็ได้รับอาหารอยู่มีสังขารอยู่ใจก็รับอาหารอยู่ หรืออาหารของใจแต่อาหารของใจเราก็ต้องเลือกว่าเวทนาอย่างไรควรจะเลือกมาใส่อย่างดีไว้ มาใส่ใจอย่างดีสัญญาอย่างไรควรมาใส่ใจดีไว้สังขารอย่างไรควรมาใส่ใจดีไว้ สัญญาอะไรสัญญาว่าพุทโธพุทโธสัญญาว่าลมหายใจเข้าออกนี่สัญญาก็ดี เวทนาคืออะไร เวทนาคืออะไรเวทนาคือความสุขต่างๆที่เกิดจากสมาธิ นั่นแหละควรเสวยเวทนานั้นเกิดจากสมาธิเกิดจากฌานเกิดจากวิปัสสนาเวทนานั้นควรเสวย เวทนาไม่ควรเสวยไม่ควรรับคือเวทนาเวทนาเกิดจากกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสเวทนานั้นควรเว้นต้องพิจารณาวางเฉยเป็นกลางวางเฉยบริโภคอย่างพิจารณาบรรเทา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสิ่งเหล่านี้ต้องพิจารณาและบรรเทาบางสิ่งบางอย่าง แต่ทำทั้งหลายพิจารณาแล้วเสพแปลว่าทำให้มาก พิจารณาแล้วเสพทำบางอย่าง คือฌานคือสมาธิคือวิปัสสนาอ่านอันนี้แหละเวทนาที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ควรเสพ ควรให้มีอยู่ตลอดเวลา เวทนาคืออะไรมันก็คืออะไรคือปีติคือสุขเอกัคคตาอุเบกขานั่นแหละวิตกวิจารและเวทนาเหล่านี้นะควรเสพเพราะเวทนาก็แม่นละ ปีติก็ว่าเวทนาก็ถูกมันเป็นสุขเวทนาอย่างหนึ่ง สุขก็คือสุขเวทนา เอกัคคตาอุเบกขาก็คืออุเบกขาเวทนาจะว่าอะไรล่ะ เวทนาที่เกิดจากสมาธิจากฌานเหล่านี้ควรเสวยหรือว่าควรทำให้เกิดทุกวินาที ทุกวินาทีไม่ขาด อันนี้แหละให้รู้จักอาหารของจิตอาหารของกาย ถ้าไม่รู้จักเลือกก็มันก็สวาปามตะพืชละบดีหาร่างกายก็สวาปามเข้าไปเลยจักเหล่าจักยาไปก็บ้ากระสุดกระสมมันก็ตายก็ชิบหายเท่านั้นแหละโง่ให้ไปกินเยอะๆให้มันตายเสียเร็วมันฉลาดก็จะรู้จักเลือกจากสรรละสิ เลือกสรรทางกายเลือกสรรทางจิตอาหารของจิตก็เลือกสรรเป็นเลือกสมถะวิปัสสนาคือฌานนี่แหละที่ว่าเข้าฌานเข้าฌานก็เลือกเข้าฌานอยู่ละสิ วิปัสสนาฌานแล้วก็ทำวิปัสสนาทำฌานแล้วทำวิปัสสนาอารมณ์เหล่านี้เป็น อารมณ์เวทนาที่ควรเสวยสัญญาก็คือจำอะไรจำอสุภะอสุภัง จำอนิจจังทุกขังอนัตตาได้จำอสุภะอสุภังได้จำผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่สัญญาก็จำเอาสิ่งเหล่านี้จำพุทโธธัมโมสังโฆจำลมหายใจเข้าออก อันนี้เรียกว่าสัญญาอารมณ์จำพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่จำอันนี้ไว้ สัญญาก็มีสัญญาที่มันถูกต้องมันเป็นไงสัญญาถูกต้องผลออกมาก็เป็นดีเลยที่เป็นความสุขก็เกิด อันนี้สัญญาก็ไปจำเอาแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อันนี้เป็นท่าไปทางรูปเสียงกลิ่นรสไปจำเอาแต่นั่นแหละมันฉลาดไปไงก็เอาแต่ของที่เป็นประโยชน์ที่เข้าไป สัญญาอารมณ์อะไรก็เอาสัญญาอารมณ์ที่ดีเข้าไปละสิจิตมันก็ดีละสิฮะ